ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ 3 นครสวรรค์ เป็นหน่วยงานในสังกัดกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2542 เพื่อขยายการให้บริการทางห้องปฏิบัติการของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ให้ครอบคลุมทั่วภูมิภาค โดยรับผิดชอบพื้นที่เขตสุขภาพที่ 3 ครอบคลุม 5 จังหวัดได้แก่ ชัยนาท นครสวรรค์ อุทัยธานี กำแพงเพชร และพิจิตร วิสัยทัศน์คือ ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ 3 นครสวรรค์ เป็นองค์กรที่มีผลงานเชิงประจักษ์ ก่อประโยชน์ทางการแพทย์และสาธารณสุข และพันธกิจดังนี้ พัฒนาระบบตรวจวิเคราะห์และให้บริการตรวจวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการ ด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ สมุนไพร และการชันสูตรโรค ศึกษาวิเคราะห์ วิจัย และพัฒนาองค์ความรู้และเทคโนโลยีทางห้องปฏิบัติการ ด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ สมุนไพร และการชันสูตรโรค เพื่อควบคุมคุณภาพและความปลอดภัยตามกฎหมาย เป็นห้องปฏิบัติการอ้างอิงด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ สมุนไพร และการชันสูตรโรค พัฒนาคุณภาพห้องปฏิบัติการ สนับสนุนด้านวิชาการ และถ่ายทอดเทคโนโลยี การตรวจวิเคราะห์ และชันสูตรโรค แก่ห้องปฏิบัติการเครือข่าย ห้องปฏิบัติการภาครัฐ และเอกชน ปฏิบัติงานร่วมกับ หรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง หรือที่ได้รับมอบหมาย เรามีบทบาทสำคัญในการพัฒนาระบบตรวจวิเคราะห์ ทั้งการคุ้มครองผู้บริโภค ด้านสาธารณสุข เพื่อควบคุมคุณภาพ และความปลอดภัยตามกฎหมาย และการชันสูตรโรค เพื่อสนับสนุนการเฝ้าระวัง ควบคุม และวินิจฉัยโรค พร้อมทั้งศึกษา วิจัย และพัฒนาองค์ความรู้ และเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อสนับสนุนนโยบายสุขภาพ ตอบสนองปัญหาสุขภาพประชาชน และยกระดับมาตรฐานห้องปฏิบัติการทั้งภาครัฐและเอกชน โดยได้รับการรับรอง ISO IEC 17025 ISO 15189 ISO 15190 ISO IEC 27001 มุ่งมั่นให้บริการด้วยคุณภาพมาตรฐานระดับสากล มีห้องปฏิบัติการดังนี้ ห้องปฏิบัติการพยาธิวิทยาคลินิก ตรวจวิเคราะห์เพื่อสนับสนุนการวินิจฉัยและรักษาโรค ทั้งโรคติดเชื้ออุบัติใหม่ อุบัติซ้ำ โรคทางพันธุกรรม ด้วยเครื่องมือและเทคโนโลยีทันสมัย บริการตรวจที่สำคัญได้แก่ คัดกรองดาวน์ซินโดรม ด้วยวิธี NIPT และ Quadruple Test ตรวจโรคทาลัสซีเมีย ตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก 14 สายพันธุ์เสี่ยงสูง ตรวจ HIV-1 ตรวจทางเภสัชพันธุศาสตร์ และตรวจโรคระบาด เช่น โควิด-19 หรือโควิด-19 ฝีดาษลิง หัด และหัดเยอรมัน ห้องปฏิบัติการพิษวิทยา ตรวจวิเคราะห์ด้านพิษวิทยาด้วยเครื่องมือชั้นสูงที่ทันสมัย เช่น สารเสพติดในปัสสาวะ และตรวจทางสิ่งแวดล้อม น้ำทิ้ง น้ำเสีย ศึกษาวิจัย เฝ้าระวัง และประเมินความเสี่ยง เพื่อป้องกันและควบคุมโรค รวมถึงแก้ไขปัญหาคุกคามสุขภาพ ด้านพิษวิทยา ห้องปฏิบัติการอาหาร ตรวจวิเคราะห์คุณภาพผลิตภัณฑ์สุขภาพด้านอาหาร ได้แก่ น้ำทุกประเภท น้ำแข็ง เครื่องดื่ม ผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์ และอาหารทั่วไป ทั้งด้านกายภาพ ด้านเคมี และด้านจุลชีววิทยา เพื่อการเฝ้าระวัง และควบคุมคุณภาพ ตามมาตรฐานและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง รวมถึงการคุ้มครองผู้บริโภค ด้านสาธารณสุข ศึกษา วิเคราะห์ วิจัย และพัฒนาองค์ความรู้ เทคโนโลยีด้านอาหาร เพื่อประเมินความเสี่ยง แจ้งเตือนภัยสุขภาพ ถ่ายทอดองค์ความรู้สู่ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ห้องปฏิบัติการรังสีและเครื่องมือแพทย์ ตรวจวิเคราะห์มาตรฐานคุณภาพ เครื่องเอ็กซเรย์ทั่วไป ทันตกรรม คอมพิวเตอร์ MRI และความปลอดภัยของห้องติดตั้ง เพื่อให้เป็นไปตามกฎหมาย และปลอดภัยต่อผู้รับบริการ ศึกษา วิจัย และพัฒนาองค์ความรู้ ด้านรังสี และเครื่องมือแพทย์ เพื่อประเมินความเสี่ยง และถ่ายทอดความรู้สู่ชุมชน ห้องปฏิบัติการยา ตรวจวิเคราะห์คุณภาพยาแผนโบราณ ยาแผนปัจจุบัน ยาสมุนไพร และเครื่องสำอาง พัฒนาเครือข่าย วิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชน เสริมความรู้อสม เฝ้าระวังผลิตภัณฑ์อันตราย และผลักดันผลิตภัณฑ์ OTOP SME โดยผลงานเด่นที่สำคัญได้แก่ ศูนย์ความเป็นเลิศ ด้านการวินิจฉัยสุขภาพแม่และเด็ก เพื่อการดูแลสุขภาพแม่และทารกอย่างรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นการวินิจฉัยทาลัสซีเมีย แบบครบวงจร การคัดกรองดาวน์ซินโดรมในทารก การคัดกรองมะเร็งปากมดลูก รวมถึงการตรวจหา HIV-1 ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย แม่นยำสูง และมีคุณภาพมาตรฐาน โดยมุ่งมั่นสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี ให้กับคนไทยทุกช่วงวัย โดยเฉพาะแม่และเด็กผู้เป็นรากฐานสำคัญของสังคม นอกจากการดูแลสุขภาพแม่และเด็ก ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ 3 นครสวรรค์ ยังมีการตรวจวิเคราะห์น้ำแบบครบวงจร ครอบคลุมการตรวจทุกรายการ ด้านกายภาพ เคมี และจุลชีววิทยา ในน้ำดื่ม น้ำแข็ง และน้ำทิ้งน้ำเสีย ในสถานพยาบาล และสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นการบูรณาการร่วมกัน ระหว่างกลุ่มคุ้มครองผู้บริโภค ด้านสาธารณสุข และกลุ่มชันสูตรสาธารณสุข เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยสำหรับประชาชน ที่สำคัญ ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ 3 นครสวรรค์ เป็นหน่วยงานแห่งแรกที่เปิดให้บริการตรวจน้ำแบบครบวงจรในทุกมิติ ถือเป็นก้าวสำคัญในการยกระดับงานบริการด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประเทศ เพื่อให้ประชาชนได้รับบริการอย่างทั่วถึง ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ 3 นครสวรรค์ได้นำระบบโลจิสติกส์มาใช้ในการรับส่งตัวอย่างจากทุกภูมิภาคทั่วประเทศ และรายงานผลตรวจวิเคราะห์ผ่านระบบออนไลน์ ให้ผู้รับบริการมีความสะดวก สามารถนำผลไปใช้วางแผน หรือดำเนินการต่อได้อย่างทันท่วงที วันนี้ ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ 3 นครสวรรค์ มีความมุ่งมั่น พัฒนางานด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ เพื่อคุณภาพชีวิตและสุขภาพที่ดียิ่งขึ้นของประชาชน